ไปกับแม่ไหม
ตกตก
สวย
สวยอยู่แล้ว
เอาคือคนนี้จูเห็น
สวย หอมสิถ้าสวยอ่ะหอมสิหอมหน่อย หอมแม่สิหอมสิหอมแม่หน่อยเออคนละข้างคนละข้างหอมหน่อยหอมหน่อย
เอาจุ๊บคนละข้างจุ๊บคนละข้าง
จับปี
จุ๊บมันอยากว่าว
สวย
สวยไหมคะ
จับสิจับสินมนม
สวยไหมคะ
ไปสวย
สวยไหมคะ
ไปแล้ว ไปแล้วนะเอ
มันก็เป็นแสกกลางแม่ทำไมใส่หมี
อ ฟันเขียว
เบิ้งอัน
ควาย
อืม
คอยหยิบแม่อันอันนี้
แม่ทำไมใส่อวัยวะเพศหญิง
รองเท้ากระเป๋า
อื
กระเป๋า
ไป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 ส่งแม่
ม
ไปไปไป
อ้าวหาลุง
ไปแล้ว
ฮะ
มันจะสาย
ไปมาเดี๋ยวแดดจะร้อน
แดดจะร้อน
ไปวัดดีว่าได้ไปน้ำเขาเขาอยู่บ้านลูกเขา
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะเปิดไฟที่เปิดไฟ
ดีเอาจ้า
ตาตา
สวัสดีค่
ตานอน
เอาสวัส
ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะลุงนิวสวัสดีค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
เก่งมาก
สวัสดีค่ะลุงเอกสวัสดีค่ะลุงเอกสวัสดีค่ะ
แม่แมวใหม่
จ้าจ้าคนน่ะ
เออสวัสดีค่ะ
เอาเอาไปดิจ้าลุงเอกสิ
จ้า
จ้าจะไปแล้วจ้
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน
เอาจ้า
สวัสดีจ้าก่อน
า
ใครเกี่ยวกัน
จ้าลุงเอกแกจ้าจ้าลุงเอกจ้า
จ้า
จ้า จ้าสวยๆเร็ว
จ้าก่อนจ้า
จ้าสวยๆเร็ว จ้าสวยๆ
จ้าจ้าจ้าแม่ลูกจ้าแม่
สวัสดีจ้า
เอาสวัสดีจ้าลุงนิว
สวัสดีจ้า
จ้า
อืม
มาแม่เขาจะไปส่งเอามาเร็วๆค่ะมาเร็วๆค่ะ มาเร็วๆค่ะ
มิวจะไปแล้วนั่นไปจึ้งไหมนั่น ไปจึ้งไหม
ไปไปส่งแม่ไปส่งแม่ไป
จึ้งจึ้งจึ้ง ยาย
ส่งแม่เนาะ
ไป
กระเป๋าเอามาไปจวง
เอาไปแล้วก็ต่อบ้านเขียวด้วยตัวเขียวเหรอ
เรายิ่งสู้
อืม
เอาเป็นอะไรลูกพิวเป็นอะไรคะ
เอาเอา bye bye แม่ก่อน bye bye
เอาไป
เอก
แม่ก่อน
เอก
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ค่ะแม่
ไปแม่ก่อน bye bye แม่ก่อนเออแกง
ขอบคุณค่ะ พ่อบอกแตงโมเมื่อความ
จ้าลุงเอกค่ะจ้าลุงเอก
这真的呀，这这怎么的啊？
จ้าลุงเอกจ้าจ้า
这这搞啊？
ฝนตกเลย
ก็แต่ว่าอ่ะจะทุกอย่าง
他说这说啊。
ก็จะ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 ไปตัว
เจ๊กให้ยอดเจ๊ก
อ่าบ๊ายบายท่านผู้ชมด้วยค่ะ ไม่ไม่จกปากค่ะบ๊ายบายค่ะ ไม่จกค่ะ มันโง่ค่ะ ไม่จกค่ะ